สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับถ่ายไปเรื่อยจริงๆเลย วันนี้มาพบกับขบวนรถไฟยาวๆนะครับ ต่อกันยาวถึง 22 คันนะ22 ตู้ ไปดูกันเลยนะครับ จอดอยู่ที่สถานีบางซื่อ ชานชาลาที่ 3 ครับ มีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านมา ตอนนี้ก็กำลังเข้ามานะครับ เป็นฮิตาชินะครับ มองไกลๆยังไม่เห็นว่าตัวไหน มาแล้วครับ ฮิตาชิ 4507 ครับ ลากตู้เปล่านะครับ เป็นตู้ ขบวนที่ 10 นะครับ ตู้ขบวนที่ 10 นะฮะ เชียงใหม่กรุงเทพ ลากกันยาวๆเลยครับ ตู้สุดท้ายครับ ท้ายเหลืองฮะ ท้ายเหลือง เหลืองอ๋อยเลย จอดหยุดนิ่งแล้วครับ มาแล้วก็จอดนิ่งครับ จอดนิ่ง รออะไรสักอย่าง เดี๋ยวก็คงเคลื่อนตัวไปครับ จอดคู่กับที่ด่วนดำด่วนดำออกแล้วครับตอนนี้ เคลื่อนตัวออกแล้วครับด่วนดำ เคลื่อนตัวออกไปแล้ว นิดหน่อย ยังไม่เยอะ <laughs> ขยับไปนิดเดียว ตู้ CNR ครับ จอดต่อกันยาวมากเลย เดินดูนะว่ามี กี่ตู้เพราะว่าสองหัวซ้อนกันเลยนะครับมองไกลๆเราจะเห็นว่ามีสองหัวซ้อนกันอยู่ นู่นนะฮะมองไกลๆเลย <coughs> จอดได้10 นาทีแล้ว ทั้งหมดนะทั้งหมดน่าจะ22ตู้นะรวมหัวลาก เพราะว่าแถวแรกนี่ก็8คันนะครับ8ตู้ นับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตู้ครับ แล้วก็รวมฮิตาชิเป็น9นะครับ แล้วก็อยู่หลังฮิตาชิ อีก12คันครับ22เลยครับรวมหัวลาก2คันนี่เจ้าหน้าที่ลงมาแล้ว ยาวครับยาว พ่วงต่อกันก็ยาวๆเลย ยาวเลยครับยาว แต่ก็ต้องใช้หัวลาก2คันนะถ้าพ่วงกันอยู่22ตู้ รวมหัวลาก อันโน้นท้ายนะครับท้ายอยู่ตรง ป้ายฮะใกล้ๆกับป้ายชุมทางบางซื่อนะครับทางด้านท้ายขบวนสุดท้าย ที่จอดอยู่ นี่ก็12ตู้ครับ ตู้ยาวๆล้วนๆ22คันครับทั้งหมด ยาวเลย จอดนานแล้วครับจอด ต่อกัน เกินตัวแล้วครับ22ตู้รวมรถ รวมหัวรถจักรด้วยนะครับทั้งหมด22ตู้ขบวนยาวๆเลยครับ ไปแล้ว ยาวจริงๆ ออกไปแล้วนะครับ เดินหน้าไปแล้ว ไปทางไหนไม่รู้ นี่เป็นรถเปล่านะครับ รถเปล่า 22 คันนะ 22 คัน รวมหัวรถจักรด้วย มีตรงกลาง มีพ่วงกลางด้วย หัวเดียวน่าจะลากไม่ไหว ไปรับชมกันไปครับ วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ มาประจำการที่ชุมทางบางซื่อนะฮะ เช้าวันหยุดก็เลยเดินมาแวบๆถ่ายกัน ไปแล้วครับพ้นสายตาเราไปแล้ว ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ชอบถูกใจก็เติมกำลังใจครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็ขอขอบคุณ สวัสดีครับ